มีเรื่องตกหล่นนะตกหล่นไปในการอธิบาย 14 ตุลา และสำคัญมากไอ้ที่ตกหล่นเนี่ยนะฮะ เพราะว่ามันทำให้ ชาวบ้านทั้งหลายประชาชนทั้งหลายเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ เข้าใจว่า ต้อง
พี่ตอนนี้มันตัดออกถนนได้ป่ะ
ได้ครับ ทะลุไปเลย ก็พอดี อยู่ตรงทางลัด <laughs> คือ ไอ้สิ่งที่ตกหล่นเนี่ยสำคัญมากเลยนะไม่ได้พูดไว้ก็มาพูดต่อตรงนี้ มันทำให้การที่นักศึกษาแทนที่จะไป ทำข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ให้ปรากฏกับประชาชนคือฝึกหัดใช้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นะข้อ1ใช้อำนาจอธิปไตยเป็นข้อ2มีเสรีภาพที่ใช้คือมันเป็นคู่ใช้คู่แรกนี่เป็นก่อน นะคู่1ข้อ1ข้อ2แล้วข้อ3ข้อ4นี่จะ มาเสริมมาแก้ไขมาปรับ ให้มันดียิ่งขึ้นหรือถ้ามันมีปัญหาก็ปรับ นะอย่างเงี้ย ข้อ1ข้อ2สำคัญมากคืออำนาจอธิปไตยกับเสรีภาพ ที่ท่านจะแก้ปัญหาอะไรมีโปรเจกต์อะไรขึ้น จะตามมาตราไหน แต่ละมาตราจะต้องไปผ่านหลักนิติธรรมก่อนแล้วจึงตรา อย่าไปสั่งโดยตรง ตามกิเลสอยากสั่งอันนั้นจะกลายเป็นเผด็จการ ซึ่ง คนไทยไม่รู้และไม่เข้าใจกัน นะเพราะฉะนั้นก็แจ้งให้ตรงนี้ได้รู้เสียนะ ทีนี้ไอ้ที่ทำให้เข้าใจผิดกันอย่างมากๆก็คือ เมื่อนักศึกษาล้มเผด็จการได้แล้วเผด็จการทหารได้แล้วหลบได้แล้วนะซึ่งเป็น เรื่องน่าสรรเสริญนะเป็นเรื่องต้องสรรเสริญนะใช้คำว่าสรรเสริญเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากล้มแล้วเนี่ย จะไปไหนต่อไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกับทหารที่ได้ ทำรัฐประหารเพื่อหยุดสงครามกลางเมืองอันเนี้ยก็ต้องสรรเสริญเป็นเรื่องถูกต้องนะครับ เป็นเรื่องดีและถูกต้อง ก็เหมือนกับนักศึกษามาล้มเผด็จการทหารได้ก็เป็นเรื่องดีและถูกต้องต้องสรรเสริญเนี่ยอันเนี้ยถูกต้องนะฮะ แต่พอ จะไปไหนต่อเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละมันพลาดกันตรงนี้ ทหารก็พลาดไปติดในอำนาจ อยู่ต่อเสวยต่อจนร.9ต้องบอกว่า อย่าเล่นการเมืองและอย่าทำธุรกิจเพราะประชาชนจะหมดศรัทธาตอนนี้ประชาชนหมดศรัทธาแล้วผมจึงประกาศรับสมัครทหารของประชาชนเอง1 ล้านนายหมดศรัทธาแล้ว นะ ส่วนทางด้านนักศึกษาหรือท่านทางด้านธรรมศาสตร์ เมื่อล้มได้แล้ว นะแทนที่นะจะไปสร้างข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ซึ่งหลักการสร้างชาติประชาธิปไตยจะต้องฝึกหัด ข้อ1 2 3 4เป็นเวลา10 20 30 40 ปีแล้วแต่ ประเทศนั้นจะเร็วเร็วไวแค่ไหนขึ้นอยู่กับประชาชนขึ้นอยู่คุณภาพประชาชนถ้าคุณภาพประชาชนเร็วไวก็10 ปีอย่างผมเชื่อมั่นประชาชนไทยเนี่ย10 ปีเนี่ยเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ได้เลยนะ ทีนี้เมื่อ ไม่ฝึกหัดใช้ข้อ1ข้อ2 3 4ให้เป็นแต่ไปเอาข้อ5เลย ไม่ฝึกข้อ1ข้อ3 4นะไปเอาข้อ5เลยประเทศไทยนี่แหละมาโกงเนี่ยมาเอาข้อ5ข้อ5คือนิติรัฐนั่นเอง นิติรัฐต้องรีบเขียนสั่งรีบเขียนสั่งก็คือต้องรีบร่างรัฐธรรมนูญนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำให้คนไทยทั้งประเทศเข้าใจผิดว่า รัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องถูกต้องแล้วรีบต้องรีบมีรีบใช้นี่แหละครับมันทำให้ เข้าใจผิดทั้งประเทศเลยต้องรีบมีก็คือเป็นเร่งรีบมีรัฐธรรมนูญอันนี้คือสิ่งที่ผิดนะครับ ถ้าเร่งรีบมีก็คือเป็นเผด็จการนะดังนั้น นักศึกษาก็เลยรักษาเผด็จการต่อไปอีกโดยไม่รู้ตัว <laughs> เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแล้ว ไม่รู้ตัวว่า เข้าใจผิด ก็เลยสั่งเอางี้ก็เลยยึดกันไปหมดชาวบ้านก็ ยึดถือไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็เลยเข้าใจผิดกันหมด นะ เมื่อยึดแบบนี้แล้วเนี่ย ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าต้องไปเอารัฐธรรมนูญแล้วต้องมีเลือกตั้งก็เลยปักใจว่าต้องเลือกตั้งดังนั้นทุกคน ทวินหาเลือกตั้งแสวงหาเลือกตั้งใช้คำว่า เมื่อไหร่มีที่ไหนมีเลือกตั้งที่นั่นคือประชาธิปไตย มันก็เลยทำให้เกิด การผลักดันมีอบต.มีอบจ.มีการเลือกตั้งหมดแม้แต่กทมสกสคก็ต้องเลือกตั้งอะไรก็อย่างก็เลือกตั้งก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยถ้าไม่เลือกตั้งไม่เป็นประชาธิปไตยนี่แหละเข้าใจผิดทั้งประเทศมาจากนักศึกษานี่แหละครับ แทนที่จะไปทำข้อ1ข้อ3ข้อ4รีบไปทำข้อ1ข้อ3 4ด่วนไม่ทำเพราะไม่รู้หลักไงกลับไปเอาไอ้ ร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็รีบเลือกตั้งเลือกตั้งเมื่อไหร่จะดีใจชัยโยมันก็เลยกลายเป็นความเชื่อเป็นค่านิยมที่ผิดๆกันมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ทุกคนเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเลือกตั้ง นั่นถือเป็นประชาธิปไตยหมดแล้วถือว่าเป็นชัยชนะของประชาชน นะและอีกคำหนึ่งที่บอกคืนอำนาจให้ประชาชนนะ มันจะไปคืนทำไมประชาชนก็มีเต็มร้อยไม่เคยหายไปไหนคุณไม่ต้องมาเรียกร้องว่าเอ้ยมาคืนให้ประชาชนนั้นเป็นความเข้าใจผิดของพวกคุณเองเข้าใจว่าไปเลือกตั้งแล้วมันอำนาจหมดแล้วไม่มีละเอาไปเป็นของเขาแล้วก็มาโอดโอย มาร้องขออย่างนั้นนี้คุณไม่ต้องร้องก็คุณสั่งเลยอย่างผมเนี่ยไม่มีการไปร้องขอ สั่งกำหนดเลยด้วยใบแสดงเจตจำนงผมไม่ต้องไปต่อสู้ทำไม คุณก็ออกคำสั่งสิ มีแต่ไอ้คณะ ธรรมศาสตร์นั่นแหละไอ้คณะไอ้หลงทางอ่ะ นะ คณะนี้มันหลงทางจะชวนไปต่อสู้ทำไมนี่เมื่อคุณมีอำนาจอยู่แล้วคุณก็ออกคำสั่งดิแล้วคุณสั่งไม่เป็นเนี่ย ธรรมศาสตร์ทำไม่เป็นเนี่ยทำไม่เป็นก็หยุดสิดูคนดูชาวบ้านเขาจะทำให้ดูเนี่ยดูภูมิปัญญาชาวบ้านจะทำให้ดูว่าจะสั่งยังไงสั่งประเทศไทยไงก็ตามในรถแบบสองที่ผมทำนี่แหละครับ ตกลงเข้าใจเคลียร์ไหมไอ้ที่ ผมตกลงไปคืออันนี้แหละคือมันทำให้ทั้งประเทศเข้าใจว่า รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งถูกต้องเราต้องรีบมีรีบใช้แล้วก็เลือกตั้งการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตย อันนี้ก็จะผิดกันอย่างมหันต์เลยนะก็จะผิดอย่างไม่ใช่ธรรมดาอย่างมหันต์เลยนะ การเลือกตั้งไม่ใช่แปลว่าประชาธิปไตยนะครับ คุณเลือกตั้งคุณไม่มีประชาธิปไตยคุณไปเลือกไปทำไมอ่ะ คุณไปเลือกทำไมคุณไม่ได้ใช้ข้อหนึ่งข้อสอง ยังใช้ไม่เป็นเลยไปเลือกตั้ง อะไร เลือกไปเพื่อเปลี่ยนหน้าคนเท่านั้นใช่ไหม มันก็ยังอยู่กลไกเดิมอ่ะคุณก็เห็นนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ยคุณจะเลือกไปกี่ครั้งกี่ที ไออาอะไรก็จะเลือกตั้งเขาจะผิดบทนะครับ คุณไปทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ให้ปรากฏก่อนประชาชนใช้เป็นใช้อย่างมืออาชีพด้วย ทำไม่ยังฝึกก็ยังประชาชนเป็นไหมประชาชนทั้งประเทศยังไม่เป็นเลยไม่รู้เลย <laughs> และนี่แหละคือสิ่งที่ผิดแก้ไขด่วนเอาละ หวังว่าคนแจ่มแจ้งแล้วนะครับ